สวัสดีเจ้า วันนี้ครัวเจไม่จ๋ำเจ วันนี้เฮาจะมาเสนอรายก๋านเมนูคั่วเห็ดลมเนาะ เห็ดลมทางเหนือเปิ้นฮ้องเห็ดลม แต่ภาคกลางบ่ฮู้ว่าเรียกเห็ดว่าอะหยัง เห็ดนี้ว่าอะหยังนะเจ้า แต่เนี่ยจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว ทางภาคเหนือก็จะมีเห็ดประเภทนี้นะคะ จะใส่จ๋ำพวกแก๋งแคเนาะ จ๋ำพวกแก๋งใส่ถั่ว แต่วันนี้เฮาจะเอามาผัด เฮาก็จะเอามา อันนี้เป๋นเห็ดสดนะเจ้า เฮาก็จะเอามาซอยก่อน ซอยเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะเอามาผัด ก้านๆ นี่บ่เอานะเจ้าเน่อ ก้านๆ มันแข็ง เฮาเคี้ยวบ่ได้ เพราะก้านมันแข็ง เฮาก็จะบ่เอาเจ้า เฮาจะเอาแต่เฉพาะใบมัน แล้วส่วนประกอบตี้เฮาจะนำมาผัดก็จะมี เนี่ย ผงปรุงรสฟ้าไทย ซอสเห็ดหอม แล้ววันนี้เฮาจะผัดใส่ใบมะกรูด แล้วก็พริกชี้ฟ้า เฮาก็จะขอซอยเห็ดนะ เห็ดลมหื้อเรียบร้อยก่อน แล้วเฮามาดูขั้นตอนต่อไปนะเจ้า เฮาก็จะเอาน้ำมันใส่ในกระทะตั้งไฟเนาะ น้ำมันฮ้อนแล้วก็เฮาก็จะเอาเห็ดลมใส่ลงไปเจ้า เฮาก็จะผัดเห็ดลมก่อน ผัดหื้อเห็ดลมนิ่ม ผัดหื้อจ๋นเห็ดนิ่มเลยนะเจ้า เพราะเห็ดลมเนี่ยมันจะแข็ง ตี้เฮาบ่เอาก้านเพราะหยัง เพราะว่าก้านมันแข็ง เฮาเคี้ยวบ่ได้เนาะ ถ้าเป๋นแก๋งเนี่ย เขาก็จะใส่ก้านลงไป แล้วเขาจะแก๋งเมินๆ หน่อย แต่นี่เฮาผัดเนาะ เฮาก็จะบ่เอาก้านนะเจ้า เฮาก็กั๋วนี่เฮาก็ใส่น้ำลงไปตวยก็ได้ คลุกคลิกคลุกคลิกเนาะ แล้วเฮาก็จะมาปรุงรสเลยเจ้า ด้วยก๋านตี้เฮาจะใส่ซอสเห็ดหอมของเจเน่อ จะใส่ซอสเห็ดหอมลงไปเจ้า แล้วเฮาก็จะใส่ผงปรุงรสฟ้าไทย บ่ต้องใส่นัก เดี๋ยวมันจะเค็มเนาะ ใส่น้อยเดียวปอเจ้า เฮาก็จิมรส จิมผ่อก่อนว่าโอเคไหม รสชาติมันเป๋นอย่างไร จิมผ่อก่อนว่าเค็มได้ก่อ ถ้าบ่เค็มก็เติมฟ้าไทยลงไปได้เจ้า เพราะในฟ้าไทยอะมันจะมีเกลืออยู่ละ เฮาก็จะตวยตามด้วยพริกชี้ฟ้าตี้เฮาหั่นแฉลบ ซอยแฉลบแล้ว แล้วก็ใบมะกรูดใส่ลงไปเลยเจ้า ใบมะกรูดใส่นักก็จะลำ จะหอมๆ เนาะ แต่บางคนก็บ่ชอบ โอเค เฮาก็จะคั่วหื้อผักกับพริกเข้ากั๋น ก็เป๋นอันว่าเสร็จพิธีแล้วเนาะ เป๋นอันเสร็จละ นี่แหละเจ้า คั่วเห็ดลม ง่าย ก็ต๋อนนี้ก็ทางภาคเหนือก็เห็ดประเภทนี้ก็ออกแล้วนะเจ้า บางคนก็จะชอบใส่แก๋งแคเนาะ แก๋งใส่ผักขี้หูด อาหารบ้านๆ ปลอดสารเคมี และก็ดีต่อสุขภาพ ก็ฝากคลิปนี้ไว้เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ